โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสองพี่น้องท่องโลก Channel วู้ฮู
อากาศร้อนมากวันนี้เราจะมารีวิว
้
สระว่ายน้ำนะครับ ที่เราเก็บมา สองปีแล้วนะครับ ว่าจะใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ นี่คือขนาดมันแต่ก่อนอื่น เราจะเก็บให้ดีเนี่ย เราจะต้องรองพื้นก่อนใช้งานนะ เพราะว่ามันอาจจะโดน โดนอะไรโดนทิ่มแทงอ่ะเรามาวัด
ทิ่มแทงแล้ว สนุกพอแล้วนะ
ดังนั้นอันนี้ที่เก็บรักษาไว้ดีไหม ยังใช้ดีเนาะ ดังนั้นช่วยกันรักษานะได้ไหม อันนี้วิธีการเก็บนะ นี่ก่อนเล่นเราจะต้องหาที่รองไว้ด้วยครับ
แล้ว
อ่ะเรามาวัดขนาดก่อน
มันบอกว่า
ถ้าให้ดีมันต้องมีผ้ายางแต่มันเราไม่มีผ้ายางอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนนี่มันบอกขนาดอยู่
อันนี้เมตร อันนี้เมตรหกสิบ
ทุกคนครับความยาวมันจะอยู่ที่สองเมตรหกสิบสี่
เมตรเจ็ดสิบโอ้จะพอไหมเนี่ย
แล้วความกว้างมันก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรกับอีกเจ็ดสิบแปดเซน
สองเมตรเท่าไหร่นะ
สองเมตรหกสิบสี่
อ๋อถ้าความยาวเนี่ยได้
แต่ความกว้างไม่ได้
อ่าความกว้างไม่ได้อาจจะขอบมันอาจจะเลยเลยมานิดนึงกระสอบ
ถ้ากดลองลองดูฝั่งนี้หน่อย
หาหากระสอบมาเลย
ถ้ากดดูฝั่งนี้หน่อย เนี่ยอันเนี้ยหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเจ็ดสิบแปดถึงไหม
เจ็ดสิบแปดโอ้ไม่ถึง อาจจะวีดวีดไปนิดนึงจะต้องหาพยางมาซ้อนด้านข้าง
เรามีพยางค์ไหม
มี
เพื่อไม่ให้
ตอนนี้เราได้เตรียมลานแล้วใช่ไหม
แต่นี้ไม่แน่ใจว่ามันจะได้อยู่มั้ง มันจะเลยมันนิดๆอยู่
อืมให้ดีเราต้องหาอะไรมาลองมันอาจจะโดนเศษอะไรเปื้อนไง
ประมาณ มา เรามาแกะกัน เราแกะไปแล้วด้านไหนอ่ะคือด้านไหนเฮ้ย
แกะละ ดูนี่สิ
ตรงนี้เราแปะไว้เหรอ
ใช่
อาบาเดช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 
ยิ่ง ใหญ่ก็ยิ่งใช้น้ำเยอะนะ นี่
ก็คือหนักอยู่นะ
อ่ะอ๋อดึงกล่อง
เอาว่ากดดึงออกเลยแต่ไปแกะ
โอ้
เราก็โยนทิ้งไป
โน
ล้อเล่น เราเล่นเราก็ต้องเอามาเก็บไว้ตรงนี้อ่า
อ้าวดูสิ
มามากวางกวาง อีก เฮ้ยความยาวได้แล้ว ขอกว้างนี่สิ
เอาดูความกว้างดิ มาในที่สุดเราก็ค้นเจอ ที่สูบ พลังแขน ไอ้เพชรจะเป็นคนสูบนะครับ นี่
ปวดแขนแน่นอนงานนี้
อ่า ขวดก็ต้องเอาจะเล่นไหมล่ะ
เรน
สูบเป็นหรือเปล่า
อุ้ยแฟ้มออกไปหน่อย แค่สองหัวดิ
อืม
มันสูบได้ทีละน้อยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเอาต้องเอาหัวใหญ่ มันต้องเอาหัวนี้ใส่ไปก่อนหรือเปล่าลูกอันนี้คืออะไรอ๋อไม่ใช่อันนี้คือจุก นี่คือจุกเฉย อ้าว สูบไป เอ๊ะสู้สู้ ไปแล้วไปแล้วนู่นไปแล้วนู่นไปแล้วโอ้ยไปนู่นแล้วเอาแฟมออกมาดิ ไปแล้วเพชรไปนู่นแล้วเห็นไหม ไปแล้วพองขึ้นแล้วนี้พองขึ้นแล้วครับ เป็นจังหวะซูบสุดเออไม่ต้องเอาเร็ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวเครื่องไอสูบก็พังไปก่อนน่ะก็อดเลย
รู้ว่าเราต้องทำแบบนี้
ขอลองสูบบ้าง
อ่ะแฟง
คือมันต้องเสียบรถไงแล้วเราจะเสียบรถเรา
คือมันจะใช้ได้แต่มันต้องเสียบรถ
เราจะเสียบรถยังไงอ่ะ ที่เคลียร์บุรีอ่ะเดี๋ยวกันนะ อ่าอ๋อพ่อมีสายอันนั้นนี่ สาย ยู เอส บี ไงเออเดี๋ยวลองสาย ยู เอส บี เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลองดูไอ้พี่ตื่นนี่ เดี๋ยวพ่อไปดูสาย ยู เอส บี เพราะผมว่ามันไกลหรือเปล่า เหมือนมันมาได้ไกลไง
เขาอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ย
ทุกคน
อืม
ให้น้องไปจับมันก่อนนะ
หนึ่ง
อ่า จะไปตอนนี้ขึ้นมาละหนึ่งชั้นละ
ก็ได้
ตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปทำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสูบเอง
ขอสูบอีกแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เวท
อ่ะสูบต่อ
เร็วๆจ้า
ใส่รองเท้าแล้วเหยียบเลยแฟม
ทำไม
มันมันจะหนีบเท้า เอาสองข้างแฟ้มเดี๋ยวไม่งั้นมันหัก นั่นแหละ มาตาเฟสตาเฟส
เฮ้ยขึ้นมาแล้วนะ
ข้าง
A few moments later.
อันนี้ยาวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สูบไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปล่อยมาอีก เอา เฮ้ยได้แล้วเว้ย
ไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เออดีที่เรามีสาย เชื่อมต่อปิดก่อนดิลูกปิดสวิตช์ก่อนแล้วมันจะไหม้ มันจะไหม้ อ่าตอนนี้คือ ต้องต้องดึงมาอีกดึงเบาะถอยมาอีกไอ้เพชรดึงเบาะเออ อ่ะมา เปิดเลย อ่าโอเค พอดีนะครับมีไอ้ที่จุดเขี่ยบุหรี่ที่มันแบบมีสายยาวอ่ะ ก็เลยแบบดีหน่อยนะต้องพ่วงปลั๊กนะ เอออย่างนี้ค่อยค่อยยังชั่วหน่อย
พักก่อนพักก่อน
เออพักก่อนเพราะว่าเครื่องมันร้อนนะ
สอง
ร้อนไหมเริ่มอุ่นไหม
สาม
อันนี้เอาเอารูใหญ่เลยใช่ไหม
พี่ขอเดนเป็นคนดูเองนะว่ามันได้ไหมต้องดูก่อนต้องดูก่อนที่มัน
อืม
ต้องดูก่อนที่
และไอเหมือนด้านในมันต้องสูบอีกช่วยด้วยหรือเปล่าลูก
ใช่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหมมันต้องสูบช่วยได้ใช่ไหม
แค่นี้พอมั้งพอมั้งพอแล้วพอแล้ว
ไม่ไม่ไม่
อ๋อมันมันสูบ
สิบ เก้า
ช่องละอันเหรอลูก
พอแล้ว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 
มันมันสูบช่องละอันเหรอ
หืใช่ช่องอ่าน
มาแค่แล้วแค่
ตัวนี้ ถ้าเราใช้ สูบอันนั้นจะไม่ได้แฟมแฟมแฟมอย่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูมันจะไปหนีบสายไฟ
อ่ะพ่อกอพ่อกอ เอากอถือ เดี๋ยวไปดูให้
นะ ถ้าเกิดถ้าเกิดทำหน้าที่ถูกไปเลยเดี๋ยวเด็กๆดูให้
น้องแฟมกดตรงนี้
ถือว่า
กดตรงนี้อ่า
ถ้าพ่อกอบอกกดให้กดใช่ไหม
อ่าฮะ
อะไรนะ
เออเอาเมียดออกว่ามันมีก้อนหินอะ ระวังอย่าให้มันโดนบาดโดนปักมันจะได้เล่นได้นานแสดงว่าไอ้เพชรอันนั้นไอ้เพชรเอาสูบเปล่าสูบได้ไหม
อะไร
หรือว่าไม่ได้
นี่เหรอ
เพราะว่าอันนี้ไปน่าจะไม่ถึงอะนะ
มันคือที่ระบายน้ำ
เอาเอาเหรอ อ๋อถ้าสูบตรงนี้เสร็จก็เสร็จเลยใช่ไหม
พอแล้วมั้งโกเนี่ยตึงแล้ว
ตึงแล้วใช่ไหม
ตึงแล้ว
โอ้
แล้วอยู่แค่นั้น
ว้าวทั้งหมดเรานี้จำลอง
เดี๋ยวเราเอาเอียงเอียงคว่ำไปอย่างนี้
จะเร่ง
เอาเอาตั้งอย่างนี้เฉยๆแล้วก็ อืม
ไปเนี่ยเห็นไหมพ่อโกเนี่ยมันคือที่ระบายน้ำ
อ๋อโอเค ไปบ้านน้ำ โอเคเอา
มา
ลงไอ้แฟนห้ามใส่รองเท้าได้ไหม อ้าว
เพราะมันพาขี้ทรายขึ้นมา
ใช่มันพายขี้ทราย โอเคต่อไปคือการ
ใส่น้ำ
ขนน้ำมาใส่ครับ
โอเค
ต้องขนน้ำช่วยกันมาใส่ละ โอเคตอนนี้ต่อไปเป็นขั้นตอนการเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาโกขอเก็บปลั๊กไฟก่อน
แอบเห็นนี่โคจะเธอแล้วนะ
เป็นการ แล้วลองรักษาน้ำให้สะอาดนะ
นะคะ
เพราะว่าอะไร ต้องรักษาไอ้ให้มันได้หลายอันว่าใช้น้ำเยอะมากเลยนะครับ
แต่ว่า
งานใช้น้ำเยอะมากเลย
คืออย่างน้อยต้องใช้คุ้มค่าก็คือสามถึงสามวันอย่างนี้ใช่ไหม
และห้ามเอา เศษอันนี้มา
ห้ามฉีกด้วยใช่ไหม
ห้ามฉี่ ห้ามให้เท้าเปื้อน แล้วก็ต้องหา แล้วอย่าเอาผ้าอะไรมาคลุมเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ย ดูก่อน ไม่ต้องรู้อีกหนึ่ง เราแค่ตัด
เราจะไม่ใช้น้ำอันนี้นะ เราจะเราจะไม่ใช้น้ำอะไรนะ น้ำประปาถ้ามันเปิดนี่คือหมุนแน่นอน
เป็นคณะฝน
อืม ไม่ใช่น้ำฝนน้ำที่เราตวงแล้ว
ก็คือน้ำประปาแต่ว่าถังมันจะล้นใช่ไหมเราก็เลยตักใส่
อืม ตักไว้สำรองอันนี้น้ำสำรองไง ถ้าหมดถังนี้พอแล้วไหม
ยังไม่ถึงยังแค่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อ
จริงๆมันมี
หมดไปหนึ่งถังแล้วนะเนี่ย
ก็มันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบอะไรสักอย่าง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบลิตรถ้าใส่เต็มอ่ะ มาเขาจะ แป๊บ
อ่า เล่นแบบสร้างสรรค์ เล่นแบบสร้างสรรค์
โอ๊ยแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำมันจะ
สร้างสรรค์ สร้างสรรค์
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหจะดูเท้าเฟสเฟสลองยกขึ้นดิ ขาหนักมากเลย เอสทีเป็นที่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิน
แม่น้ำมันจะออก
รักษาน้ำรักษาน้ำ
โอ๊ยแม่น้ำมันจะออก เรือเกยตื้นพ่อโกเรือเกยตื้น เรือ
อ่ารู้สึกยังไงบ้าง
สนุกพ่อโกแล้วหนัก
ดังนั้นอันนี้ที่เก็บรักษาไว้ดีไหม
นี่
ยังใช้ดีเนาะ ดังนั้นช่วยกันรักษานะได้ไหม อันนี้วิธีการเก็บนะ นี่ก่อนเล่นเราจะต้องหาที่รองไว้ด้วยครับ
โอ้ ไปยังไงอ่ะ สี่บอลไป แล้วน้องเป็นออก
หมดน้ำไป วางไว้ หมดแล้ว
มีคนมีคนบอกแหละอยากเล่นนะ
ชุดพร้อมแล้ว
ใช้ชื่อคนที่อยากเล่นนะ
ฮะ ไม่เล่น อ่ามาเด็กๆช่วยจับยายพรมาโยนน้ำ
ไม่เอานี่คือน้ำของเราทั้งหมดไม่ใช่ของพี่พรพี่พรไม่ได้ช่วยอะไร โอ้โหการว่ายน้ำที่แท้จริง แล้วหนู
ฝึกฝึก
พ่อพ่อ
ฝึกกั้นหายใจก่อนอันดับแรกครับ
ไม่เอาไม่อยากกั้นหายใจ พ่อกดดู พ่อกดดู
ไปไปแล้วเดี๋ยวเราโกจะปิดละ
พ่อกดดู พ่อกดดูแท้ที่จริง พ่อกดดูนะข้างบนเหมือนว่ายน้ำได้อยู่นะ
อืม อือฮึ
พ่อกดเบื้องหลังเบื้องหลังการว่ายน้ำนะ
อืม
เราจะทำแบบนี้พ่อกดดู
ที่ครูดีมากว่ายน้ำไม่เป็นสักคน
แล้วพ่อกดดูนี่ทำว่ายน้ำนี่เอามือนอนลงใช่ไหมเอามือขึ้น
อืม อ่า อืม
นี่
อืม
ทำไมทำไมทางนู้นเป็นทางโลกาต้องสวัสดิ์ ทางนู้น